โอ้โหเมืองที่แสนสงบสุข เมืองที่แสนแหลกกะดิ สงบสุขอะไรล่ะ โคตรแหลกเลย ผมจะเล่นยังไงอ่ะผมจะเล่นยังไง เอ้า เปิดไฟ เปิดไฟ ดีจริงๆผมหาสวิตช์ไฟไม่เจอ เออ ฮะ เพราะว่าผมปรับกราฟิกลงเหมือนเดิมดีกว่า เออเปิดน้ำทิ้งไว้แย่มาก เสียงโคตรดังเลยน้ำน่ะ โอ้ยค้าง โอ้ย โอ้กำลังอยู่บ้านแสนสุขเลย พอดีมีโจรขึ้นบ้าน เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก ปิดประตู เออ เปิดออกมาแบบระมัดระวังเพื่อ <laughs> รอด โหดมาก นี่ค่ะวิชิวิชิ ต้องเนียนเข้าไว้ อุ้ย ไม่ผมเจ็บ โอ้ยแขนหัก โอ้ย หนีมาหลังบ้านนะครับ มี มี มันจะมีรถให้ขี่ด้วย โอ้ย โอ้ย โอเคนะครับ แบบนี้ผมก็ช่างมัน หาแมปต่อไปแล้วกัน มา ก็ เดี๋ยว ลงคลิปต่อไปก็น่าจะวันพุธนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับด้วย ไปละ ไปก็ ถ้าอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ เพราะผมไม่มีแมปอะไรเล่นแล้ว จริงๆ หรือว่าแมปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยคิด ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน